โธ่มันต้องข้ามดิพี่เงียบทั้งหมดเลย
นี่อย่าเพิ่งดิ
แล้วแม่งก็สะกิดที่เล่นอยู่เนี่ยโอเค
แต่จริงๆอะตังค์ไม่ต้องทำอะไรก็ได้ตังค์ทุกวันนี้มีตังค์นะ
เป็นร้อยร้อยแล้ว
จริงพ่อคือจะบอกคุณผู้ชมถ้าผู้ชายคนนี้เลิกเที่ยวหมอนวดป่านนี้เป็นเจ้าสัวแล้วนะ
โอเค
เอาเต้เอาเต้
ไอหนึ่งมั่งไอหนึ่งมั่งอีก10 ปีข้างหน้า
10 ปีผมก็ไม่รู้ว่าจะเป็นอะไรแต่ผมอยากขายของกินนี่แหละครับ
คิดไว้บ้าง
ผมคิดดีอย่างเช่น
อยากจะทำเป็นแบบว่าขายของเป็นรถเป็นคันๆอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ขายแต่ว่าขายเนี่ยเราก็คืนสังคมด้วยอาจจะไม่ขายแพงคนธรรมดาก็กินได้กำไรไม่เยอะ
อะไร
แต่อยู่ได้ทุกวัน
ขายอะไร
ขายอะไรก็ได้พูดเป็นก๋วยเตี๋ยวหรือจะเป็นข้าวกะเพราข้าวผัดหรืออะไรเงี้ย
คืนสังคมก็ไม่ได้กำไรแล้วจะอยู่ได้ยังไง
มันก็ได้กำไรแต่ว่ามันอาจจะได้น้อยแต่เราก็พอใจในสิ่งที่เรามีขอให้ได้ทำงานขอให้มีงานไม่ต้องลำบากใครอะไรเงี้ย
ผู้ชายคนนี้
ของผมบ้างแล้วกัน
เห็นบอกว่าจะเปิดร้านอาหารใช่ไหม
ร้านอาหาร
ร้านอาหารแล้วเมนูแบบถ้าลูกค้ามากินจะมีอาหารอะไรบ้าง
แกงเป็ดแกงไก่แกงปลาไหลฉู่ฉี่มัสมั่นผัดหมี่แกงกะหรี่ป๊อ แตก
โ
โอเค10 ปีของผม
ตั๊กคุณยิงคุณต้องมั่นใจคุณยิงเสร็จเรียบร้อยคุณรับเสียงหัวเราะก่อนแล้วคุณอย่าเพิ่งข้ามดิ
โธ่มันต้องข้ามดิพี่เงียบทั้งหมดเลย
นี่อย่าเพิ่งดิ
แม่งก็สะกิดที่เล่นอยู่เนี่ยโอเค
แต่จริงๆอะตังค์ไม่ต้องทำอะไรก็ได้ตังค์ทุกวันนี้มีตังค์นะ
เป็นร้อยร้อยแล้ว
จริงพ่อ
มีตังค์น้อย
คือจะบอกคุณผู้ชมถ้าผู้ชายคนนี้เลิกเที่ยวหมอนวดป่านนี้เป็นเจ้าสัวแล้วนะ
โอเค ผมขอเสริมเลยแล้วกันนะฮะ
เสริมหมอนวดเหรอ
โอเค
อันนี้จริงจังนะ จริงจังเลย
อ่ะจริงจังและโดยส่วนตัว ไม่เคยเล่นตลกมาก่อนในชีวิตนี้แต่ว่าย้อนกลับไปเนี่ยประมาณ
เล่นได้เพราะอะไร
10 กว่าปีที่แล้ว
ครับ
ผมเนี่ยเล่นละครคู่กับพี่บอลเชิญยิ้ม ผมก็เลยขอเขาเนี่ยไปเล่นตลกด้วย
ติดตาม
คุณมันขอไปขึ้นกับเขาใช่ไหม
ใช่
แต่เป็นดาราแล้วเป็นดารา
รู้จักกันมา
เป็นดาราแต่ผมไม่กล้าสนิทกับเขามันอยู่ในกองถ่ายมันแหกปาก แล้วเราเป็นตลกคาเฟ่พี่ลงพี่นึกคือดารากับตลกเราเจียมตัวอยู่แล้วผมจะไม่เข้าไปสูงสิง ผมก็อยู่ของผมเอ้ยเพ่ อุ้ยมันเหมือนในทีวีนี่หว่านี่บ้าๆบอๆเว้ย แต่เขาเป็นคนฝ่ายอยากเล่นตลกจริงๆแล้วเขามาจริงๆพ่อเงินไม่เอาได้มาลัยไม่เคยเอา
แล้วบอลจำได้ไหมมุกแรกที่
จำไม่ได้เลย
มุกแรกที่ขึ้นไป
ไม่รู้เลย
ไม่หยิบ
ไม่รู้